สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ สุดสัปดาห์พอดีเลยเป็นไงบ้างคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ยเด็กๆ เหนื่อยกับการเรียนออนไลน์หรือเปล่าลูก เหนื่อยเนอะอ่ะไม่เป็นไร และเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็มีเวลาพักแล้วนะ วันนี้วิชาภาษาไทยวิชาแรกนะคะ คุณครูก็จะสิ้นสุดของการเรียนนะการสะกดคำที่ผสมด้วยสระเอือนะคะลูกนะ วันนี้จะให้เด็กๆเนี่ยเล่นเกมทายคำจากรูปภาพที่ครูให้มา เด็กๆต้องเล่นกับครูทุกคนนะ เพราะเด็กจะต้องเขียนลงไปในสมุดภาษาไทย แล้วก็นำมาส่งครูในไลน์ส่วนตัวครูนะลูกนะ อย่าส่งในไลน์กลุ่มนะ เข้าใจไหมลูก ครูจะได้วัดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคำที่ผสมด้วยสระเอือเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างแล้วเขียนอย่างไรนะคะ อย่าลืมนะ วันนี้เราจะมีงานอยู่2ชิ้น ชิ้นที่1เล่นเกมทายคำจากภาพ เขียนลงในสมุดและส่งครูในไลน์ส่วนตัว ชิ้นที่2ก็คือทำในหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยจำนวน2หน้า แบบฝึกหัดภาษาไทยนี้ส่งในไลน์กลุ่มนะคะกลุ่มในไลน์กลุ่มห้องเหมือนเดิม เด็กๆอย่าส่งผิดกันนะ ถ้าเด็กๆส่งผิดกันแปลว่าเด็กไม่ได้ฟังคลิปที่คุณครูส่งมาให้เด็กๆดูเลย โอเคนะลูกนะอ่ะไปดีกว่าเนาะเราไปเล่นเกมกันนะลูกนะ ได้คำแล้วหนูก็เขียนลงไปในสมุดเลยนะคะ ทีละข้อข้อนะ โอเคนะไปกันเลยนะ ไปกับครู
เกมทายคำจากภาพ คำที่ประสมด้วยสระเอือ ก่อนที่เด็กๆจะเริ่มเล่นเกมกับคุณครูกุ้ง ให้เด็กๆเนี่ยเตรียมกระดาษกับดินสอให้พร้อมก่อนเลยนะ ก่อนที่จะเล่นเกม จากนั้นเมื่อเล่นเกมไปทีละข้อเด็กๆก็เขียนคำให้ถูกต้องนะ เสร็จแล้วส่งในไลน์ส่วนตัวครูนะคะ อย่าลืมล่ะ เอาพร้อมกันเลยจ้า รูปที่หนึ่งคือรูปอะไรเอ่ยเด็กๆ ได้ละสิ หนูอ่านคำเองนะ จะใช้คำที่หนึ่งหรือคำที่สองให้เด็กสะกดเอง จับเวลา ติ๊กตอก ติ๊ก ตอก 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 หมดเวลา รูปต่อไปสีอะไร รู้ว่าสีอะไร อาจจะเลือกคำไหนระหว่างคำที่หนึ่งคำที่สองจับเวลาหนึ่งติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊ก ตอก ติ๊กตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊กตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอกหมดเวลา รูปที่สามรูปกาน้ำเนอะโห น้ำกำลังเดือดผุผุผุเลยไอน้ำออกมาเนี่ยหนูจะเลือกคำไหนจับเวลา ติ๊กตอก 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 ติ๊ก ตอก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 หมดเวลา รูปนี้ใครเคยกินโลกเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งอยู่ใต้ดินเอาไว้นึ่งหรือเอาไว้ต้มอันอร่อยมากเลยแต่มันจะจืดๆหน่อยนะ อ้าวได้คำแล้วหรือยังจับเวลา ติ๊กตอก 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 ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอกหมดเวลารูปนี้จำได้ไหมเอ่ยเมื่อวานคุณครูกุ้งให้เด็กๆดูรูปภาพแล้วรูปนี้คืออะไร จับเวลา ติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอกหมดเวลา รูปนี้รูปอะไรอยู่บนฟ้า ได้หรือยังอันนี้จะมีผสมได้สองพยางค์นะเด็กๆจับเวลา ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊กตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊กตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊กตอก ติ๊ก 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 ตอกหมดเวลานี้ง่ายมากเลยภาพมองเห็นเด่นชัดมากเลยคือ อ่านว่าคำไหนให้เลือกเอาระหว่างซ้ายมือกับขวามือเพิ่งเรียนไปเมื่อวานนี้ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊กตอก ติ๊ก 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 ตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊ก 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 ตอก ติ๊กตอกหมดเวลา รูปนี้คือรูปอะไร อุ้ยเสื้อผ้าเป็นยังไงเนี่ยกินเลอะเทอะไปหมดเลยจับเวลาติ๊ก ตักติ๊ก ตัก ติ๊ก ตัก ติ๊กตัก ติ๊ก ตัก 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 ติ๊ก ตักหมดเวลาต่อไปรูปนี้ให้ดูธงชาติเห็นไหมไทยแลนด์เห็นธงชาติไหมลูกแล้วก็มีแผนที่ประเทศไทยอ้าวเราจะ เอาคำไหนดีนะ อ้าวได้หรือยังนะแล้วแล้วนะอ้าวครูจับเวลาแล้วนะติ๊กตัก ติ๊กตัก ติ๊ก ตัก ติ๊กตัก ติ๊ก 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 ตัก ติ๊กตัก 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 ติ๊กตักหมดเวลา ต่อไป จะมีรูปภาพให้มานะและเด็กก็ทายว่ารูปภาพนี้ตรงกับพยัญชนะอะไรและเด็กก็เขียนคำใหม่มาเองนะ ติ๊กตักติ๊กตัก ติ๊ก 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 ตัก ติ๊กตัก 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 ติ๊กตักหมดเวลาดูรูปภาพนะมีสองรูปภาพนะจ๊ะเด็กๆและเด็กเขียนคำใหม่มานะติ๊กตักติ๊กตัก ติ๊ก ตัก ติ๊กตัก ติ๊ก ตัก ติ๊ก ตัก ติ๊ก ตัก ติ๊กตัก ติ๊ก ตัก ติ๊ก ตัก ติ๊กตัก ติ๊ก ตัก ติ๊ก ตัก ติ๊กตักหมดเวลาจับเวลา ติ๊ก ตัก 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 ติ๊ก ตักหมดเวลาจับเวลา ติ๊กตัก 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 ติ๊กตักห หมดเวลา จับเวลา ติ๊ก ตอก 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 ติ๊ก ตอกหมดเวลาแล้วเด็กๆเป็นไงกันบ้างทำได้หรือเปล่าน่าจะได้นะให้เต็มเลยนะลูกเอา เมื่อเราเล่นเกมเสร็จแล้ว ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องอื่นนะวันจันทร์ครูจะสรุปบทเรียนเรื่องสระเอืออีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ สระเอือเป็นสระเสียงยาว ประกอบด้วยสระเอสระอือและพยัญชนะออ่าง สระเอจะเขียนไว้ด้านหน้าพยัญชนะต้น สระอือจะเขียนอยู่ด้านบนพยัญชนะต้นออ่างจะเขียนอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้น สระอือเขียนพยัญชนะต้นอยู่ตรงกลางสระ เช่น เรือ เสือ เกลือ เสื้อ คำที่ใช้สระเอือและมีตัวสะกด เช่น เชือก เลือด เปลือก เพื่อน การบ้านวันนี้นะเด็กๆ ให้เด็กๆเนี่ยเปิดหนังสือภาษาไทยหน้า 99 และหน้า 100 ทำสองหน้านะ หน้า 99 ข้อที่ 3 นะข้อที่ 2 ให้นักเรียนเติมสระเอือ แล้วฝึกอ่านให้คล่องนะคะ ซึ่งคำเราเนี่ยคุณครูได้สอนเด็กๆอ่านไปแล้วนะ ต่อไปข้อที่ 3 เนี่ยให้นักเรียนอ่านคำปริศนาคำทาย แล้วเขียนคำตอบ ภาพที่ 1 ฉันเป็นสัตว์ป่าหน้าตาคล้ายแมว ใครเห็นฉันแล้ววิ่งแนวนี้ไป ดูรูปเด็กๆก็น่าจะรู้นะว่าคืออะไร ต่อไปภาพที่ 2 ฉันเป็นพาหนะพาไปทางน้ำ เรียกฉันเป็นลำนำด้วยตัวรอรูปอะไรเนี่ย ต่อไปสุดท้ายฉันอยู่ในน้ำลำตัวเหมือนคน ส่วนล่างชอบกลมีหางเป็นปลาเขาเรียกว่าอะไรปลาหรืออะไรเอ่ยผู้หญิงด้วยนะ น่าจะได้กันอยู่นะ ต่อไปหน้า100ข้อที่4ให้นักเรียนเขียนคำสระเอือจากภาพแล้วฝึกอ่านให้คล่องนะเรียนแล้วทั้งนั้นเลยใช่ไหมลูกน่าจะใช่อยู่นะ ต่อไปข้อสุดท้ายแหละ ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงามคำละ2ครั้งนะ2ครั้งเขียนให้เต็มบรรทัดนะเขามีเส้นให้หนูเลยไม่ต้องรีบเขียนนะลูกนะคำแรกอ่านว่าเหลือเชื่อคำที่2เลื่อยเปื่อยคำที่3ดาวเรืองคำที่4เฟื่องฟ้า ง่ายนะงานนี้นะถ้าใครเสร็จวันนี้ก็ส่งวันนี้ได้เลยนะจ๊ะแต่ถ้าใครไม่เสร็จวันนี้ไม่เป็นไรส่งวันอาทิตย์ก็ได้เอาอย่าลืมนะเล่นเกมเมื่อกี้นี้ให้ส่งในไลน์ส่วนตัวคุณครูนะจ๊ะ bye bye สนุกกับการทำงานนะจ๊ะเด็กๆพรุ่งนี้เจอกันจ้าไอ้ไม่ใช่พรุ่งนี้สิคะวันจันทร์เจอกันจ้า